ผู้ชมครับวันนี้ตลาดนัดไอเดียสมรภูมิไอเดียครั้งที่สี่
ใช่ค่ะ
ด้านล่างนี่คงหนาแน่นด้วยไอเดียความคิดเนี่ยเบน
ค่ะ ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเว้นไปหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะก้าวเข้าสู่ปีที่สิบแล้วนะคะ เราต้องบอกว่างานนี้จัดใหญ่จริงๆนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงนะคะถึงบ่ายสามนั่นเองนะคะ ที่นี่แหละค่ะ อาคารมาลีนนท์นะคะ ต้องบอกว่าบูธต่างๆเนี่ยนะคะ มาเพียบเลยนะคะ เป็นร้านขายสิ่งประดิษฐ์ไอเดียใหม่ๆนะคะ กว่าร้อยรายการด้วยกัน ฟังแล้วอยากซื้อค่ะนะฟังนะคะ กางเกงในฆ่าเชื้อ เบาะรองนั่งแฟนซีนะคะ เครื่องซอยร้อยเส้นค่ะ จุกน้ำปลากันเลอะข้าวแต่นวาไรตี้ น้ำอัดลมไม่ทำลายสุขภาพนะคะ ไม่ทำลายสุขภาพค่ะ แล้วก็สินค้าอีกมากมายเลยนะคะ
มีของกินเยอะแยะ
นี่
ใช
เลย
เดี๋ยวน้อง่ น้องเก่งไก่เก่งในฆ่าเชื้อในฆ่าเชื้ออะไรเหรอ
ไม่รู้สิ
เชื้อโรคไงคะคุณพี่
มีกี่เชื้อมาน้อง
เออเนี่ยหวังว่าจะลงไปถามถามซะหน่อยว่าเออมันยังไงนะคะ ต้องบอกว่า
อืม
ต้องเจาะจงมาหน่อยนะ
ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ในงานนะมีโซนนิทรรศการด้วยนะคะ เป็นการแสดงสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นที่สุด สิบ ชิ้นนะคะ ซึ่งคัดเลือกมาจากกว่าพันชิ้นด้วยกันนะคะ ที่เคยมาออกรายการสมรภูมิไอเดียนั่นเองนะคะ แล้วก็น้องๆสามารถมาสวมบทผู้ประกาศข่าวได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีห้องข่าวครอบครัวเด็กให้ฝึกอ่านข่าวกันนะคะ อยู่ที่โซนชั้น จี ตึกมาลีนนท์สองนั่นเอง งานมีแค่สองวันเท่านั้นนะคะ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ
เชิญชวนนะครับ เอาเรามาถึงคู่หมาก